ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร
ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
ประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ขออนุญาตนะครับ กึ่งขวาหันนะครับ เราสวดมนต์ด้วยนะครับ สวดมนต์เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ภวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
คณะผู้บริหารการศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้าน
และต่อต้าน
การทุจริตทุกรูปแบบ
การทุจริตทุกรูปแบบ
สอง
สอง
เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สถานศึกษา
สถานศึกษา
สังคมและชุมชน
สังคมและชุมชน
สาม
สาม
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างสถานศึกษา
ระหว่างสถานศึ
องค์กร
องค์กร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และยั่งยืน
และยั่งยืน
ทั้งนี้
ทั้งนี้
เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดจิรัติกาลเราจะไม่ทนต่อการทุจริต